สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูที่เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดเข้าครัวหรือว่าหัดทำขนม สามารถทำตามได้ง่ายๆอย่างแน่นอนเลยนะคะ เราจะทำเป็นวุ้นมะพร้าวลำไยนะคะ เป็นวุ้นมะพร้าวที่ไม่ได้ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน แต่ว่าใส่เป็นตัวเนื้อลำไยเข้ามาแทนนะคะ ซึ่งมันก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะ แล้วก็เป็นขนมตัวหนึ่งที่สำหรับเราก็คือวุ้นคือขนมที่แบบสามารถทำตามได้ง่ายๆ เพื่อนๆที่แบบไม่เคยทำขนมมาก่อนเลยก็น่าจะทำตามกันได้นะคะสำหรับสูตรนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะประกอบไปด้วยน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวเราใช้ทั้งหมด 500 มิลลิลิตรนะคะ มีเนื้อลำไยค่ะ อันนี้มากน้อยแล้วแต่จะใส่นะเพื่อนๆ เราคว้านเอาเมล็ดออกด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะสอนด้วยนะว่าเราคว้านเมล็ดลำไยยังไงนะคะ คว้านเม็ดออกยังไงนะ มีผงวุ้นค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ คือเราต้องการวุ้นที่ค่อนข้างมีความแข็งนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบวุ้นที่ไม่ได้แข็งให้ลดลงเหลือครึ่งช้อนโต๊ะกำลังดีนะคะ เป็นเนื้อที่แบบว่ามีความนุ่มอยู่ไม่ได้แข็งแบบแข็งเป็นวุ้นขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มีน้ำเชื่อมค่ะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวนี้เลย ขึ้นอยู่กับน้ำมะพร้าวว่าน้ำมะพร้าวของเพื่อนๆเนี่ยมีรสชาติประมาณไหนนะคะพูดตรงๆว่าน้ำมะพร้าวบางลูกก็จะมีความจืด บางลูกออกเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ หรือว่าบางลูกก็หวานชื่นใจเลย อันนี้มันแล้วแต่นะว่าเรามีมะพร้าวแบบไหนอยู่นะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่ามันไม่หวานหรือว่ามันเปรี้ยวสามารถเติมน้ำเชื่อมได้ แต่ว่าถ้าหวานเจี๊ยบอยู่แล้วเนี่ยตัดตัวนี้ออกไปได้เลยนะคะ วัตถุดิบของเราหลักๆก็มีประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของการแต่งหน้าวุ้นของเรานะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ยมีแผ่นทองคำอยู่นะสำหรับใช้กับอาหารเนี่ยนะคะ แล้วไม่ได้เอามาใช้ทำเมนูอะไรสักทีวันนี้ก็เลยจะเอามาแต่งหน้า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแต่งยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำตัววุ้นมะพร้าวลำไยกันค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการคว้านเมล็ดลำไยก่อนนะคะ จริงๆมันก็ง่ายๆ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะคว้านเมล็ดเราก็ต้องปอกเปลือกลำไยก่อนนะคะ เวลาปอกเราจะใช้เล็บนะคะ กดตรงหัวให้เขาเป็นรอยแล้วก็ค่อยๆบีบนะคะ เขาก็จะแกะเปลือกออกมาได้อย่างง่ายๆแล้วแบบนี้ เนี่ยนะคะ ไม่ต้องใช้มีดเลยนะ แล้วพอเราแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาคว้านเม็ดออกกัน วิธีคว้านเราใช้ช้อนกลางเนี่ยนะคะ ช้อนสั้นเนี่ยนะคะ ในการคว้านใช้ตรงส่วนด้านปลายของเขานะคะ ด้ามช้อน เอาลำไยขึ้นมา 1 เม็ด แล้วก็มันจะมีรูตรงนี้นะคะ ตรงหัวของเขาเนี่ย ให้เราใช้ปลายช้อนเนี่ยค่อยๆแซะแงะลงไปนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นมีดมันจะง่ายกว่า แต่บางคนก็รู้สึกว่าไม่ถนัด หรือบางคนก็ไม่ได้มีมีดคว้านเมล็ดนะคะ ก็ช้อนก็สะดวกดี เนี่ยนะคะ ใส่ช้อนลงไปแล้วเราก็หมุนหมุนหมุนนะคะ ให้ตรงขั้วหัวของเขาเนี่ยมันหลุดออกจากเม็ดนะคะ ก็จะได้ลำไยคว้านเมล็ดแบบนี้นะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่ง เนี่ยนะคะ มีขั้วของเขาตรงนี้เราก็ใช้ช้อนค่อยๆกดลงไปนะคะ ค่อยๆหมุนให้ขั้วเขาหลุดออกนะคะ เนื้อกับขั้วเนี่ยหลุดออกจากกัน ก็ง่ายมากแล้ว เนี่ยนะคะ ก็จะได้เนื้อลำไยล้วนๆแบบนี้นะคะ เราก็ทำอย่างนี้จนกว่าจะครบทุกเม็ดที่เราจะใช้นะคะ ก็คือคว้านเมล็ดออกให้หมดเลย พอเราคว้านเมล็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาทำตัววุ้นกันเลย ตัววุ้นของเราก็จะมี น้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมของเราค่ะ เพราะว่าน้ำมะพร้าวของเราวันนี้เนี่ย ไม่ค่อยหวานนะคะ ออกไปทางจืดๆนะ เราก็เลยจะเติมน้ำเชื่อมนิดหน่อย แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนิดหน่อยนะคะ พอน้ำเชื่อมกับน้ำมะพร้าวพอเข้ากันนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ เทกระจายกระจายเลยนะคะ อย่าเทเป็นกระจุกนะ แบบเทลงไปรวดเดียวเนี่ย เดี๋ยวผงวุ้นน่ะเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนเป็นเม็ดนะคะ แล้วมันจะละลายเข้ากับน้ำได้ยากมากเลยนะ ถ้าเราใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ เราก็คนให้ เขามีความผสมกันกับน้ำนะคะ คือตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งไฟผงวุ้นก็จะยังไม่ละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่เขาไว้ในน้ำแบบนี้ให้เขามีความอิ่มน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปตั้งไฟกันค่ะ เนี่ยนะคะ คนพอเข้ากันเล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ พอเรา แช่ผงวุ้นเอาไว้จนครบประมาณ 10 นาทีแล้วเนี่ยนะคะ ผงวุ้นเขาจะมีความอิ่มตัวทีนี้เขาจะละลายได้ง่ายและเราก็จะเอาเขามาตั้งไฟเลยค่ะ ไฟที่เราใช้นะคะเป็นไฟปานกลางค่ะ พอเราเปิดไฟแล้วนะคะ เราก็คนค่ะให้ผงวุ้นที่นอนก้นเนี่ยเขา มีความกระจายตัวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มตัวน้ำมะพร้าวมาสักพักแล้วนะคะ จนเรารู้สึกว่าผงวุ้นของเราเนี่ยนะคะเขามีความละลายดีเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความเดือดนิดๆแล้วก็ผงวุ้นละลายนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็จะปิดไฟค่ะ พอเราปิดไฟนะคะเราก็อย่างที่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะแต่งหน้าวุ้นด้วยแผ่นทองนะคะ เป็นแผ่นทองที่เป็นฟู้ดเกรดนะคะ สามารถกินได้นะ เราก็จะใส่ลงไป เพื่อนๆกะเอาได้เลย แต่ว่าก็ไม่ควรใส่เยอะเกินไปอะนะคะ เราจะใส่ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราคนเขาก็จะมีความกระจายตัวมากขึ้นนะคะ เนี่ย เราก็คนเลย เนี่ยค่ะก็จะมีความเป็นแผ่นทองที่แบบว่าละลายอยู่ในน้ำอะไรเงี้ย เวลาที่เซตตัวเป็นวุ้นออกมา มันจะดูแบบน่ารักดีนะคะ ดูมีลูกเล่นนะ จริงๆใครไม่มีไม่ต้องก็ได้ค่ะ ตามสะดวกนะ เนี่ยนะคะ พอคนๆไปสักพักอะแผ่นทองของเราเขาก็จะมีความกระจายตัวอยู่ทั่วน้ำมะพร้าวเลยนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาน้ำมะพร้าวตัวนี้เนี่ยนะคะ พักเอาไว้ให้มีความอุ่น แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหยอดใส่พิมพ์ของเรากันค่ะ ทีนี้นะคะ ในระหว่างที่เรากำลังรอวุ้นของเราเนี่ยให้เขามีความอุ่นตัวลงนะคะ เราก็จะมาเตรียมถ้วยที่เราจะเอาไว้สำหรับ ใส่ วุ้นนะคะ ในถ้วยเราก็จะใส่ลำไยลงไปนะคะ วางลงไปเลย ไม่ว่าจะใส่แนวไหนก็แล้วแต่สะดวกได้เลยนะคะ พอเราเรียงตัวลำไยของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวน้ำวุ้นเนี่ยนะคะ น้ำมะพร้าวเนี่ยมาราดลงไปในถ้วยได้เลยนะคะ อันนี้เขาก็มีความอุ่นลงแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะเราเรียงเอาไว้ 20 ถ้วยนะ แต่จริงๆสูตรนี้ทำถ้วยขนาด 1 ออนได้ประมาณ 10 ถึง 12 ถ้วยนะคะ แล้วก็จริงๆถ้าใส่เนื้อลำไยเยอะกว่านี้ก็จะทำได้มากถ้วยกว่านี้นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ก็พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็พักเขาเอาไว้จนกว่าเขาจะเซ็ตตัวดี แล้วเราค่อยเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูวุ้นมะพร้าวลำไยไว้รับประทานแล้วนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยชื่นใจนะคะ เพื่อนๆเวลาร้อนๆได้กินเมนูนี้จะรู้สึกทั้งหวานทั้งหอม มีความทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคะ วัตถุดิบก็น้อยมากๆเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติ แล้วก็คำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ